สนับสนุนโดย เงินฝากออมทรัพย์ซูเปอร์จูเนียร์เพิ่มพลังดอกเบี้ย สาม เท่า โดยธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในภาคเช้าพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในภาคบ่ายพร้อมๆกันครับในวันนี้นะครับวันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ยังคงเห็นสัญญาณการแกว่งตัวนะครับแน่นอนว่าระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเมื่อวานนี้ ถือว่าเป็นแนวรับที่เกือบจะรับไม่อยู่นะครับเพราะว่าหลุดจากระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ลงไปเล็กน้อยก่อนที่จะสามารถ rebound กลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ในช่วงการปิดตลาดและดูเหมือนกันว่าการเปิดตลาดในช่วงเช้านี้ยังคงเห็นสัญญาณการแกว่งตัวขึ้นขึ้นลงลงและก็ดูเหมือนว่าจะแกว่งตัวออกข้างๆอยู่ฉะนั้นการขึ้นสูงสุดในระหว่างวันวันนี้นะครับตั้งแต่ครึ่งภาคเช้ายังคงไปใกล้ๆแถวจุดเดิม หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า จุดครับในขณะที่แนวรับวันนี้ยังไม่หลุดจากแถวระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดบรรยากาศล่าสุดเซ็นเด็กไทยตอนครึ่งเช้าที่ผ่านมาปิดตลาดนะครับปรับบวกขึ้นมาได้ประมาณ สามจุดห้าเก้า จุดครับเซ็นเด็กไทยยืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปดจุดศูนย์สี่ จุดแต่สิ่งที่มาดูในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายวันนี้ครับดูเหมือนว่าถ้าเทียบกับวันจันทร์และก็วันอังคารที่ผ่านมาครึ่งเช้าวันนี้มูลค่าการซื้อขายน้อยลงไปและก็เบาบางมากพอสมควรเพราะปิดตลาดครึ่งเช้ามีแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทเท่านั้นนะครับสำหรับการซื้อขายในช่วงครึ่งภาคเช้าที่ผ่านมาฉะนั้นมาดูบรรยากาศ ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดวันนี้หลังจากที่ดัชนีสามารถปิดบวกได้ในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาจะเริ่มเห็นบางตัวเห็นสัญญาณการปรับบวกเพิ่มขึ้นนะครับตัวแรก บี บี แอล วันนี้ยังคงกดตลาดอยู่นะครับปรับลดลงมา สอง บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ในขณะที่ แจ๊ส นะครับตอนนี้ปรับลดลงมา ห้า สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด หกบาทห้าสตางค์ครับส่วน True ครับปรับลดลงมา สิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบสองบาทห้าสิบสตางค์แพลตินัมเมื่อวานหลังจากที่เข้าเทรดเป็นวันแรกวันนี้เริ่มเห็นสัญญาณการปรับบวกขึ้นมาได้บ้างนะครับบวกขึ้นมา สิบห้า สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุดบวกขึ้นมา หกบาทหกสิบ สตางค์นะครับส่วน ไอ ที ดี วันนี้บวกขึ้นมาได้อีก สิบห้า สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ครับ มุมมองสำหรับการกำหนดกลยุทธ์บรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ยังเห็นสัญญาณการแกว่งตัวแบบนี้นะครับแน่นอนว่าแม้ว่าในช่วงครึ่งเช้านี้จะสามารถกลับบวกขึ้นมาได้แต่ว่าบรรยากาศในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนหลังจากนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีเริ่มเห็นสัญญาณตลาดจะกลับมา rebound แล้วหรือไม่นะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลครับสวัสดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูมุมมองในช่วงสั้นถ้าดูจากเชิงเทคนิคตอนนี้กลับมา rebound แล้วจะสามารถไปได้ไกลไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับการลงมาปิด gap นะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดนะครับของเซ็ต
ครับ
Index เมื่อวานแล้วก็มีการดีดกลับนะครับมาปิดแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดนะครับ สัญญาณในทางเทคนิคนะครับเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นสัญญาณในเชิงบวกนะครับแล้วก็เชื่อว่า
ครับ
ในแง่ของการปรับฐานของ SET Index เนี่ยเราคิดว่า ในช่วงถัดจากนี้ไปนะครับ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้า SET Index มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับแล้วก็ต้านแรกนะครับที่จะต้อง ขึ้นไปทดสอบนะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะครับ
ครับ
ถ้าปิดขึ้นไปได้ ในช่วงสั้นนะครับ SET Index จะมีโอกาสขยับขึ้นต่อนะครับแล้วก็แนวต้านสำคัญที่ต้องพิจารณานะครับในช่วงของการฟื้นตัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดครับผม
ครับ ฉะนั้นตอนนี้ถือว่าจะการันตีได้แล้วไหมครับว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สามารถรับได้อยู่ในช่วงที่ผ่านมาฮะ
ก็ยังยังประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าดูจากมูลค่าการซื้อขายนะครับที่ค่อนข้างน้อยเนี่ยภาพนะครับอาจจะมีโอกาสย่อตัวลงมาได้เพียงแต่ว่าเราดูจากในเรื่องของความเสี่ยงที่จะหลุด
ครับ ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงไปเราคิดว่าโอกาสค่อนข้างน้อยเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายในภาพรวมเนี่ยก็ค่อนข้างเบาบางจึงสะท้อนว่าแรงขายเนี่ยก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือการกลับขึ้นไปเหนือ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยถ้านักลงทุนยังไม่มีความเชื่อมั่นแล้วก็เซนติเมนต์ในภาพรวมเนี่ยยังไม่กลับมาโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเหนือเส้นสองร้อยวันในช่วงสั้นน่าจะยังยากอยู่ครับผม
ครับ แสดงว่าตอนนี้ในช่วงที่ผ่านมาถือว่าแรงขายนี่ออกมาค่อนข้างเยอะจนน่าจะไม่สามารถกดดัชนีลงต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ในช่วงสั้นๆนี้ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเมื่อวานนี้ก็คือการดีดกลับอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยถ้าเราพิจารณาในแง่ของการปรับตัวลดลงในช่วง
ครับ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
หลายๆตัวนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวเหนือจุดต่ำสุดเดิมที่เคยทำไว้ในช่วงเดือนธันวาคมก็ก็เลยดูว่าการย่อในรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นการปรับฐานแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาถ้า กลับขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยังคาดหวังการกลับขึ้นไปเหนือ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย จุดได้สำหรับตัวของ SET Index ครับผม
ฉะนั้นหนึ่งในนั้นที่ Big Cap ที่มีการปรับตัวลดลงในช่วงที่ผ่านมา ถือว่ามีกลุ่มแบงค์ด้วยไหมครับ ที่ปรับลดลงมาต่ำจากระดับในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับ
ตัวของแบงก์เองนะครับก็ในแง่ของถ้าดูจากแบงก์ขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
บี บี แอล จะเป็นตัวที่อาจจะ underperform นะครับแต่ว่าตัวของ
อืม
K-Bank เองเนี่ยยังมีโมเมนตัมที่ค่อนแข็งแรงค่อนข้างแข็งแรงเมื่อเทียบกับ
ครับ
กลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวของแบงก์เองตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าความเสี่ยงที่จะลงลึกต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับแล้วก็คาดหวังโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วก็กลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้ครับผม
ครับ แล้วถ้าเป็นกลุ่มแบงก์ในขนาดเล็กล่ะครับ
ตัวของแบงก์ขนาดเล็กนะครับตัวของ ที เอ็ม บีนะครับ
อืมครับ
ผมยังมองว่าภาพนะครับของการไซด์เวย์เหนือเส้นค่าเฉลี่ยครับสองร้อยวันนะครับที่ประมาณ สองจุดเก้าสี่ นะครับ
ครับ
โมเมนตัมยังถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวๆ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับถึงสามจุดสองศูนย์
ครับ
ได้นะครับถ้าสมมติว่ามีแรงซื้อเก็งกำไรเนี่ยกลับเข้ามาแล้วก็ตลาดเนี่ยเลือกที่จะฟื้นตัวเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดได้ครับผม
ครับโมเมนตัมสำหรับกลุ่มเช่าซื้อหรือ leasing ครับหลังจากที่มีการดีดตัวในช่วงที่ผ่านมาขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรตอนนี้ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
สำหรับตัวกลุ่มเช่าซื้อนะครับถ้าเราดูจาก lead ของกลุ่มก็คือตัวของสวัสด์นะครับศรีสวัสดิ์
ครับ อืม
Power เนี่ยจะเห็นว่า
ครับ
แนวโน้มนะครับยังค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของตัว
ครับ
โมเมนตัมหรือว่าตัว indicator เนี่ยเริ่มอ่อนแรงเพราะฉะนั้นภาพของศรีสวัสดิ์นะครับ แนวโน้มใหญ่ยังเป็นขาขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีการฐานแถวๆสี่สิบบาทนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ แนวรับนะครับสำคัญสำหรับตัวของศรีสวัสดิ์ที่ต้องจับตาก็คือบริเวณสามสิบเจ็ดบาทนะครับถ้ามีแรงขายเกิดขึ้นนะครับก็ให้พิจารณาที่สามสิบเจ็ดจะเป็นจุดสำหรับการขายทำกำไรสำหรับคนที่มีศรีสวัสดิ์อยู่ครับผม
ครับ ขายทางกำไรนี่ช่วงประมาณสามสิบเจ็ดบาทนะครับ
ถ้าหลุดสามสิบเจ็ดลงไปนะครับจะเป็นสัญญาณขายครับผม
อ่าถ้าหลุดสามสิบเจ็ดบาทครับผม ครับขอดูภาพรวมของกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง ไอ ที ดี ที่ติดหนึ่งในห้าที่มีการซื้อขายสูงสุดหน่อยครับ
ครับสำหรับตัวของ ไอ ที ดี นะครับ เมื่อวานลงไปทดสอบแนวรับนะครับของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันบริเวณ
ครับ
หกจุดห้าศูนย์ แล้วก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับในช่วงสั้นตัวของ ไอ ที ดี นะครับยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับไปทดสอบแนวต้านแถวๆ เจ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแต่ว่าโอกาสที่กลับขึ้นมาเหนือแปดบาทในช่วงสั้นเนี่ยน่าจะยังยากอยู่เพราะนั้นให้ดูแนวต้านที่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดแปด เป็นจังหวะสำหรับการขายเพื่อ ให้มีการ ย่อลงมาอีกสักครั้งหนึ่งจะเป็นจังหวะในการซื้อคืนนะครับสำหรับคนที่ติด ไอ ที ดี อยู่ครับผม
ครับฉะนั้นถ้าบรรยากาศในช่วงที่ยังคงต้องรอดูสถานการณ์ SET Index แบบนี้ถ้าหากว่ามีการอ่อนตัวของ SET Index ไทยลงมาสามารถทยอยสะสมได้ไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับในแง่ของ ตัวของการสะสมนะครับเรายังแนะนำถือหุ้นนะครับต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เคยดูซื้อเอาไว้ที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับเพราะว่าในแง่ของ downside การหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงไปเนี่ยเราคิดว่า downside ด้านล่างมีไม่เยอะนะครับแล้วก็ SET Index ในภาพใหญ่ยังเชื่อว่ามีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาทำ new high เหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดได้ครับผม
ครับได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับมองในช่วงสั้นในเชิงเทคนิคที่มีการลงไปทดสอบและ rebound ขึ้นได้น่าจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกนะครับแน่นอนว่าหากว่าขึ้นมา rebound ได้ขนาดนี้มองมุมมองนะครับสำหรับการทดสอบแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ถ้าหากว่ายืนเหนือได้ไปเจอทดสอบแนวต้านถัดไป หนึ่งพั พันห้าร้อยห้าสิบ นะครับในขณะที่กลุ่มแบงก์เองโดยเฉพาะแบงก์ขนาดใหญ่ยังคงมองนะครับว่า บี บี แอล ยังเป็นลักษณะของ underperform แต่ว่า K-Bank ยังคงเป็นภาพรวมของการแข็งแกร่งอยู่ฉะนั้นภาพรวมของในกลุ่มธนาคารบางตัวยังถือว่ายังน่าสนใจอยู่โดยเฉพาะ K-Bank นะครับส่วนถ้าเป็นลักษณะกลุ่มตัวเล็กนะครับอย่าง ที เอ็ม บี ยังเป็นลักษณะของ Sideway ไอ ที ดี ต้องรอสัญญาณการฟื้นตัวนะครับอาจจะไปสามารถทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีการปรับย่อลงมาให้ใช้จุดแถวๆประมาณ เจ็ดบาทเจ็ดสิบถึงเจ็ดบาทแปดสิบ เป็นช่วงขายทำกำไรครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้นะครับส่วนใครสนใจในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับจะมีการเปิดสัมมนาที่จะมีการสอนและก็เรียนรู้ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเรียนรู้พร้อมๆกันเพื่อที่จะสามารถใช้กำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนได้ฉะนั้นใครที่สนใจอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ กด สาม ครับส่วนวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบัณฑิตประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เมื่อมาเห็นไม่รู้ว่าเป้าหมายเป็นพระตั้งแต่ต้นแต่เมื่อมาเจอเป็นพระทำไมไม่เปลี่ยนใจทำไมไม่กลับใจเขาก็บอกว่า มันฉุกละหุกมาก ไม่มีเวลาที่